สายวิธีทำสายตะกร้าจ้ะ
ง่ายๆอ่ะนี่ง่าย
นะทำง่ายๆเลย สอดไปเลยจ้ะ
ๆอืมเสร็จแล้วเราก็
อันนี้เขาเอาช่วงตรงกลางมันเลยนะ สอดไปแล้วก็ ไปทางไหน อ๋ออ๋อบัดไปทางโน้น
อืมจะได้ไม่หล่นนะ
อ๋อเขาต้องบัดด้วยนะเพื่อนๆบัดด้วยบัดเพื่อไม่ให้มันหล่น
อืมบัดด้วย บัดไม่ได้เลยเราจะยาวๆไปเลยก็ได้ยาวๆอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เรา แล้วแต่เราตอนนี้
แล้วแต่เราอันนี้วิธีทำสายตะกร้าจ้ะ
เราก็เป็นแนวให้เฉยๆแล้วแต่เราแม่เราก็ตัด
อืมนี่มาแล้ว แล้วก็ตัดออก
อืม
อันนี้เขาเก็บเก็บตอนนี้ก่อนเก็บปลายมันก่อนนะ
อืม
อืมได้แล้ว อันนี้ทำสายโอ้ยสายน่ารัก
อืมถ้าดึงออกก็ได้ไม่เอาก็เอาออก
เราก็ต้องนั่นด้วยนะเราเราช่วงตรงกลางพอดีเนาะ
อืม
ของตะกร้า โอ้ยน่ารักน่ะ
เอายาวขนาดไหนล่ะ
เอาเอาสั้นกว่านั้นอีกนิดนึงบอก
อืม
ดึงเออกำลังเออเอาพอดีแล้ว นี่ตัดเลยจ้ะตัดเลยทีนี้ก็จะเสียบเข้าแล้วนะอืม
ถ้าเสียบกับน้ำให้อันนี้มันห้าเส้นเราก็เอาเส้นที่สาม ห้าเส้นเราก็เอาเส้นที่สามนะ
เส้นที่สามนะเพื่อนๆจำไว้นะ
อืม ถ้าห้าเส้นก็เอาเส้นที่สามมันอยู่กลางกลาง
อืม อันนี้เขาก็เสียบไปแล้วจ้ะ
อืม
ทำสายมันนะจ๊ะสายตะกร้าจ้ะ ตะกร้าที่เราสานเองจ้ะ
อืมภูมิใจเราทำได้
ภูมิใจเราทำได้ นี่
เขาทำ
นี่
อานาซูมปะนะปะเนี่ย
นี่ ดึงไปอีกหน่อยหนึ่งจ้ะเออ